Bonjour à tous สวัสดีค่ะ นอนหงาย นอนคว่ำ นอนตะแคง เราจะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่ายังไง ก่อนอื่นนะคะ เริ่มต้นที่การนอนแบบนอนราบตรงไปเลยนะคะ นอนหงาย เราจะใช้คำกริยา s'allonger s'allonger เช่น ฉันนอนราบ นอนหงายนะคะ Je m'allonge sur le dos Je m'allonge sur le dos ฉันนอนโดยการเอาหลังราบลงไป Je m'allonge sur le dos คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะสั่งให้เพื่อนนะคะ สนิทกัน หรือคนในครอบครัวนะคะ บอกว่าเธอนอนหงายนะคะ เราจะสั่งว่า allonge-toi sur le dos allonge-toi sur le dos ถ้าเกิดว่าไม่สนิทกันอาจจะเป็นลูกค้านะคะ เออกรุณานอนหงายค่ะ Allongez-vous sur le dos Allongez-vous sur le dos กรุณานอนหงาย คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นนอนคว่ำบ้างนะคะ นอนคว่ำเราจะเปลี่ยนจาก sur le dos เป็น sur le ventre เอาท้องราบลงไปนะคะ ฉันนอนคว่ำ Je m'allonge sur le ventre Je m'allonge sur le ventre สั่งให้เธอคนสนิทกัน นอนคว่ำเอ่อ allonge-toi sur le ventre Allonge-toi sur le ventre สั่งให้คนที่ไม่สนิทนะคะ หรือลูกค้ากรุณานอนคว่ำด้วยค่ะ Allongez-vous sur le ventre Allongez-vous sur le ventre ต่อมานอนตะแคงนะคะ ใช้ s'allonger sur le côté เช่น ฉันนอนตะแคง Je m'allonge sur le côté Je m'allonge sur le côté ฉันนอนตะแคง แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ตะแคงไปด้านซ้ายเป็น le côté gauche le côté gauche ถ้าตะแคงไปด้านขวา le côté droit อ่ะ เอาใหม่นะ แพรจะพูดว่า ฉันนอนตะแคงซ้าย Je m'allonge sur le côté gauche Je m'allonge sur le côté gauche แต่ถ้าเกิดว่าฉันนอนตะแคงขวา Je m'allonge sur le côté droit Je m'allonge sur le côté droit คราวนี้เราจะสั่งให้เธอนอนตะแคงซ้าย เธอเธอนอนตะแคงซ้ายสิ Allonge-toi sur le côté gauche Allonge-toi sur le côté gauche แต่ถ้าเกิดสั่งให้คนไม่สนิทกันนะคะ ให้คุณนอนตะแคงขวา Allongez-vous sur le côté droit Allongez-vous sur le côté droit ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้ายิ่งใช้ยิ่งจำได้ก็ยิ่งทำให้พูดคล่องขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Au revoir สวัสดีค่ะ